น้ำใจก็รู้สึกผิดเนาะพี่น้อง แบบที่แบบหมอเพิ่นว่าหนึ่งเดือนพี่น้องออกก่อนแต่ แบบ แม่น้ำใจแบบให้ป้าออกพี่น้องน้ำใจว่าบ่ต้องออกก็ได้พี่น้องแต่บ่ต้องแบบ เว้าใส่เพิ่นเนาะพี่น้องน้ำใจก็ผิดนำที่เอาออกพี่น้อง หมอเพิ่นบอกว่าอย่าเอาออกน้ำใจก็เอาออกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า ฮอดเดือนหนึ่งเพิ่นออกได้พี่น้องเพิ่นว่าฮอดเดือนหนึ่งออกได้ แต่น้ำใจแบบบ่ฟังเพิ่นเนาะพี่น้องแล้วก็กับป้า บ่ฟังเพิ่นออกก่อน พอแบบนี้มือน้ำใจก็มันสิ อาจจะพิการเนาะพี่น้องเนาะแบบ มันก็บ่ปกติเลยพี่น้องเพราะใหญ่มาพี่น้อง แบบเป็นบ่าวเป็นพ่อลูกมันหยังพี่น้องมันก็บ่ บ่ปกติเนาะพี่น้องมันก็ดี มันก็ดีแต่มือมันอาจสิแบบเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเบื้องนี้พี่น้องเบื้องซ้ายเบื้องขวานี่พี่น้องมันมีแต่เบื้องนี้แหละพี่น้อง เห็นน้องใจก็เห็นกระดูกมันออกมาพี่น้องคันมือใดแบบน้องใจออกเดี๋ยวน้องใจจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อพี่น้อง และที่ออกบ่ฟังหมอเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ออก น้ำใจบอกว่า น้ำใจก็บอกว่าตอนนั้นแม่น้ำใจสัญญากับเพิ่นว่าบ่ต้องเอาออกฮอดเดือนหนึ่งพอออกก่อนเพิ่นนี่พี่น้องน้ำใจก็อยากให้แม่น้ำใจนำ แต่มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันเลยไปเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้อง ยอมรับพี่น้องว่ามือแบบเฮาเฮ็ดผิดเพิ่นเนาะพี่น้อง มาก็เพิ่นกดเอ็กซเรย์เพิ่นเห็นว่ามือน่ะมันหักแล้ว แต่น้ำใจก็จนงึดพี่น้อง สองอาทิตย์แล้วกระดูกมันแบบมันบ่ได้จอดมันบ่ได้จอดมันก็มันก็บ่มันก็บ่หักติปานปานนี้พี่น้อง มันจะย้านแบบแบบนี้เลยพี่น้องเนาะมันจะย้านย้านพี่น้องเว้าใส่ป้าแม่แต่แม่เฮาบ่เชื่อ แบบเว้าใส่พี่น้องสิพี่น้องบ่ยอมเชื่อจักไปเชื่อน้อมใจก็ บอกให้พี่น้อง แบบพี่น้อง ตอนที่เขาดึงนะพี่น้อง เขาดึงเขาใส่แป้งนะพี่น้องผมน้อมใจย้านแต่น้อมใจย้านกระดูกนะมันยังบ่ต่อกันเนาะพี่น้องย้านมันบ่ซึ้งกันกับกระดูกที่หักนั่นเนาะพี่น้องแต่เพิ่นพันแป้งแล้วพี่น้องพันแป้งบัดนี้ พันแป้งเรียบร้อยแล้วเพิ่นบ่ได้กดเอ็กซเรย์มีแต่กินยาแล้วก็เมื่อน้อมใจย้านว่าตอนที่เขาดึงน่ะมันกระดูกมันยังบ่ซึ้งเนาะพี่น้องแบบกระดูกมันยังบ่ต่อกันนะว่าซั่นๆพี่น้องกระดูกมันยังคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แบบ ตอนที่เขาพันน่ะ ตอนเขาพันน่ะกระดูกมันสิติดกันเนาะพี่น้องเขาพันแล้วยันกระดูกมันหลุดเนาะพี่น้องมันหลุดอยู่บอนเก่าเพราะนี่มันมันหักลายแรงเนาะพี่น้องละหักลายแรงพันแล้วกระดูกมันหลุดเนาะพี่น้องแต่เขาบ่ได้ไปอักซเรย์แบบที่แบบค่อยๆเว้า แบบใส่แป้งแล้วก็เรียบร้อยไป ก่อนสิเมื่อไปเอ็กซเรย์อีกแบบนึงนั่นจึงฮู้นี่บ่ได้เอ็กซเรย์เนาะพี่น้องน้ำใจยานยานแบบนั้นเลยพี่น้องแต่น้ำใจบ่กล้าเว้าใส่ท่านหมอพี่น้อง เดี๋ยวท่านหมอบอกว่าเจ้าบ่เสือกข่อยบ่ยานแบบนั้นแหละพี่น้องเนาะ น้ำใจก็บ่กล้าปานใดพี่น้องเพิ่นเป็นหมอนะพี่น้อง อันนี้ก็ยามันพี่น้องน้องรู้สึกว่ามือน้ำใจนี่มันบ่ได้เจ็บพี่น้องน่ะ และก็เฮาจับแบบนี้มันก็บ่ได้เจ็บน้ำใจก็งึด มันบ่ต่อแต่มันคือบ่เจ็บพี่น้อง ที่น้ำใจแกะนี่สาเหตุก็มันเป็นตุ่มนะพี่น้อง ตุ่มอีสุกอีไซพี่น้องที่กวดไปอีสุกอีไซแล้วก็มันบาดอีกนี่บาดบนมือน้ำใจเป็นแผลเนาะพี่น้องแผลพยักแล้วก็ ใส่ยาเรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนนี้ก็หายหมดตุ่มก็หายหมดมีแต่มือนั่นแหละยังพี่น้อง เพิ่นว่าคันมีจะดีมีแต่ไปสวรรค์ไปผ่าตัดนั่นแหละพี่น้องน้ำใจก็ทานี่แหละ บ่มีเงินปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ น้ำใจก็ทานี่แหละพี่น้องทามันสิดีเองหรือบ่พี่น้องแล้วก็ แม่น้ำใจให้ปลาเพิ่นเป่านะพี่น้อง เอาแบบสุกสตาสิพี่น้องมันสิดีหรือบ่ดีก็อย่าพี่น้อง มันฮอดจุดนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาพี่น้องสำหรับคลิปน้ำใจก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องปุริน Channel น้ำใจขอบอกเลยพี่น้องโทรศัพท์น้ำใจซิม เบอร์ถึกตัดอะไรก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องน้ำใจก็ฝากให้พี่น้องกดติดตามและกดกระดิ่งทางช่องปุริน Channel แล้วน้ำใจก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ เอฟ ซี แล้วก็ ลุงป้าป้าลุงลุง แบบอายายพี่น้องขอบใจหลายเด้อพี่น้องที่ติดตามน้ำใจแล้วก็คอมเมนต์ที่แต่ดนนะพี่น้องคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังกำลังใจน้ำใจ น้ำใจก็ขอบใจหลายเด้อพี่น้องขอบใจหลายพี่น้องเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้ำใจก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ดีพี่น้องเดี๋ยวนี้เป็นไข้แหละพี่น้อง เป็นไข้บ่ได้เป็นแลตุ่มพี่น้องเป็นแต่ไข้ ก็เอาพี่น้องสำหรับคลิปน้ำใจก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องปุริน Channel น้ำใจขอบอกเลยพี่น้องโทรศัพท์น้ำใจซิม เบอร์ถึกตัดอะไรก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องน้ำใจก็ฝากให้พี่น้องกดติดตามและกดกระดิ่งทางช่องปุริน Channel แล้วน้ำใจก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ เอฟ ซี แล้วก็ ลุงป้าป้าลุงลุง แบบอายายพี่น้องขอบใจหลายเด้อพี่น้องที่ติดตามน้ำใจแล้วก็คอมเมนต์ที่แต่ดนนะพี่น้องคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังกำลังใจน้ำใจ น้ำใจก็ขอบใจหลายเด้อพี่น้องขอบใจหลายพี่น้องเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้ำใจก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ดีพี่น้องเดี๋ยวนี้เป็นไข้แหละพี่น้อง เป็นไข้บ่ได้เป็นแลตุ่มพี่น้องเป็นแต่ไข้